อยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเนี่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 ย ทำไมเป็นไรลูกเป็นไง อ่าเป็นไง เป็นไงอ่ะ ทุกคำเท่าไรมันเจ็บอย่างที่คิด ไว้เธอไม่เป็นไรฉันไม่เป็นห่วงนะ ชีวิต เนี่ยส่งไปให้แล้วมันไม่อ่านเลยกันเนี่ย แหม ไม่กล้านะ กดหัวใจเลย ไม่ ไม่ให้มันเป็นแล้วแอดมินเนี่ย ต่อไปนี้ไม่ให้ไปเป็นแอด มินละ ไม่เข้ามาปะเดี๋ยวเราคุยกันดีก็ได้ อันนี้ก็ดูในป่าด้วยดิ <laughs> มาขาว มาขาวเจ้านี่ครับมาขาว มาขาว คันเป็นขาวครับเลยต้องเรียกมาขาวครับ เออ อ๋อไม่ใช่เขาตัดมาเนี่ยแล้วก็ผลไม้เลยนะ ดูประชาตีไม่ได้ไปตีนอนไม่ตื่น <laughs> ไม่ได้ไปครับเช้านอนไม่ตื่นครับ นอนกี่โมงตีตีสามครับเช้านอนตีสามครึ่งครับ เนี่ยแอดมินเนี่ยมันไม่มาเนี่ยบอกให้มาให้มามันก็ไม่มาเนี่ย <laughs> กลับมานานนะเหมือนเพิ่งกลับละแล้วมันเพิ่ง ดีละ ดีละเบอ ดอก ดอก ดอกดีครับดอกตัวนี้ดอกดีครับ ทำงานก็ไม่เจ็บด้วยนะครับใช้ดีใช้คนทานนะครับดอกตัวนี้ <laughs> วันนี้ไลฟ์ทั้งวันไหนว่าไลฟ์ยูทูบได้ก็กันไลฟ์เอ็นไลฟ์ไม่ไลฟ์เฟซบุ๊กละ วันนี้ยังไม่ได้เลยนะไปป่าดูเลยเนี่ย ทำไมมันไม่เข้าอะไรบิ๊กเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ ท่อท่อคันนี้ดังไหมก็ดังนะ สำหรับในซอยบ้านตั้งตีคันนี้มีดังอยู่คันเดียวครับ ท่อคันนี้นะดังมากดังสุดๆครับ ไปไหนอีกอะยายอยู่เนี่ย <laughs> ยาย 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 <laughs> กดผิดครับ ฉันจะ บอกให้เข้ามามันก็ไม่เข้าอ่ะ ยายอ่ะ พี่ทุกคนบอกว่าไอ้บิ๊กอะบิ๊กมันไม่เข้าไลฟ์มาเนี่ย ไม่ให้เป็นแอดมินแล้วดู คันนี้ก็สวยดีนะครับรถป่าดู รถป่าดูนี่คันนี้ทำมาหลายแสนนะครับ ฮะ ไหนแน่อยู่มั้ง นี่ครับคันมาคันดำไม่อยู่ครับ นี่ก็อากาศเริ่มยืดดีครับ ลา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 ยังไม่มาเลย ลาไอ้บิ๊กเนี่ย ยังไม่ให้เป็นเอดวินแล้ว ดูบอดูบอเด็กตี เนี่ยบาน บานมันเป็นแบบนี้แหละ <laughs> บอลราคานี้ขายไหม ไม่ขายครับ ไม่ขาย <laughs> ทำคลิปวันไหนน่าทำวันนี้นะ ตอนเย็นๆกันลงคลิปนี่เป็นเย็นเลย ไม่ใช่แต่เย็นไม่ใช่เย็นนี้ เย็นพรุ่งนี้ เดี๋ยว